มีอะไรนะ Channel สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนยุคกับเกมที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และแอคชั่นสุดมัน นั่นคือ Darkman บนเครื่อง Famicom เกมนี้สร้างมาจากภาพยนตร์ที่ชื่อเดียวกัน ฮิตมากนะครับในยุค 90 ใครที่ชอบเกมแนวแอคชั่นลอบเร้น และก็แอคชั่นผจญภัย ต้องไม่พลาดเกมนี้ครับ ระบบ gameplay ของ Darkman เป็นระบบการเล่นแนว side-scrolling action ที่เน้นเดินหน้า ยิงปืนและใช้ทักษะการต่อสู้ที่หลากหลาย ในแต่ละด่านจะมีศัตรูให้กำจัดมากมาย รวมถึงบอสใหญ่ที่ท้าทายให้เราต้องวางแผนและใช้ทักษะให้ดี นอกจากการยิงปืนแล้ว Darkman ยังมีท่าพิเศษ และไอเทมช่วยเหลือต่างๆ ทำให้เกมสนุกขึ้น เช่น ระเบิดมือ การหลบหลีกที่ต้องใช้ความแม่นยำ ในเรื่องกราฟิกและเสียงประกอบ กราฟิกของเกม Darkman อาจจะดูเรียบง่ายตามสไตล์ยุค Famicom แต่มีการออกแบบตัวละครและฉากที่เข้ากับบรรยากาศของภาพยนตร์ Darkman ได้ดี ดนตรีประกอบสร้างอารมณ์ลึกลับ และตื่นเต้นในทุกๆด่าน ทำให้เรารู้สึกว่าได้เป็นฮีโร่จริงๆ เกมนี้มีระดับความยากที่ท้าทาย โดยเฉพาะกับบอสใหญ่ที่มีพลังโจมตีรุนแรง และต้องใช้เทคนิคพิเศษในการเอาชนะ ต้องฝึกฝนการยิงและการหลบหลีกให้ดี ไม่งั้นเกมจะจบเร็วมาก ถึงแม้จะเป็นเกมที่ยาก แต่ก็ยังมีความสนุก ทำให้เรารู้สึกอยากเล่นซ้ำเพื่อพิชิตด่านนั้นให้ได้ พูดถึงข้อดีของเกมนี้ คือบรรยากาศของเกมเข้มข้น และ dark ตามฉบับภาพยนตร์ ระบบที่เล่นสนุกและท้าทาย ดนตรีและกราฟิก เหมาะกับแนวเกม ส่วนข้อเสียบางคนก็คือความยากที่สูง อาจจะทำให้ผู้เล่นมือใหม่ท้อได้ ระบบการบังคับก็อาจไม่ลื่นไหลมากนัก พูดรวมๆนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ Darkman บนเครื่อง Famicom เป็นเกมที่น่าสนใจสำหรับแนวเกมแอคชั่นและผู้ที่ชื่นชอบหนังแนว Dark Hero ในยุค 90 แม้ว่าจะมีความยากและระบบที่คลาสสิก แต่ก็เต็มไปด้วยความสนุกและท้าทาย ใครที่อยากย้อนวันวานหรืออยากลองเล่นเกมที่มีบรรยากาศแตกต่าง ต้องไม่พลาดเกมนี้นะครับ เอาละฮะ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ